สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม องค์กรสาธารณประโยชน์ ร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และองค์กรชุมชน จัดงานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพระราม สาม เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอกยุทธศิลป์โดยชื่นงาม ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก เป็นประธานพิธี พร้อมผู้แทนจากองค์กรภาคชุมชน ประชาสังคม ร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง เนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเนื่องในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ ห้ารอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพร้อมเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม องค์กรสาธารณประโยชน์ จึงร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน องค์กรชุมชน จัดงานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถขึ้น โดยในพิธีเปิดได้จัดให้มีเดินขบวนเฉลิมพระเกียรติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักเรียนนักศึกษา พร้อมพิธีวางพานพุ่มหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของตัวแทนหน่วยงานต่างๆ ก่อนที่ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึง พร้อมกับวางพานพุ่ม และเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะ และกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ได้มีกำหนดจัดกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาทิการเสวนาของเยาวชน ในหัวข้อความรักของแม่ การประกวดนิทรรศการชิงโล่รางวัล พลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรี การร้องเพลงไทยชิงถ้วยรางวัลหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และการประกวดพิธีกรชิงถ้วยรางวัล นายชินภัทรภูมิรัตนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพระรามสาม เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร